จะไปไหนเนี่ย ไปไหน จะไปไหนละจ๊ะ ไปไหนล่ะ จะไปเดินเอา <laughs> ไม่ไปแล้วเหรอ ไม่ไปละ จะไปหรือเปล่าล่ะ ไปเดินก็เอาลีดมา ลีด เอามาเลยลีด โอ้ เก่งจังเลย ไป ไป มาสิ ถือมา เออไป เร็ว เร็ว ไป ไป มาให้แม่ก็ได้มา ให้แม่ถือก็ได้มา ให้ไหมล่ะ ก็ไม่ให้อีกเลย ไม่ให้อีกแหละ แล้วจะไปไหนล่ะ <laughs> จะไปไหน เอาลีดมาเร็ว ลีด เร็วเร็ว ลีด เอามา ลีด เออ มาให้แม่นี่มา มาขอเถอะ โอเค ให้เนาะ ให้แล้วเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เก่งจังเลย